สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการเชื่อมั่น นีโอไลฟ์ กับท่านประธานใหญ่ ดรนพรุตเวชกุลค่ะ
ครับก็เป็นประจำทุกสัปดาห์
ค่ะ
วันและเวลาเดียวกันนี้
ค่ะ
นะครับผมก็จะมาพบกับทางคุณรสา
ค่ะ
กับท่านผู้ชม
ค่ะ
นะทั้งพี่น้องสมาชิกนีโอไลฟ์ด้วย
ค่ะ
นะที่อยากจะอัปเดตข้อมูลข่าวสารของบริษัทการทำธุรกิจกับบริษัท
ค่ะ
นะครับให้เป็นปัจจุบันที่สุด
ค่ะ
นะแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อการทำงานการนำเสนอธุรกิจนำเสนอผลิตภัณฑ์ของท่านเนี่ย
ค่ะ
ออกไปสู่ลูกค้าออกไปสู่สมาชิกทีมงาน
ค่ะ
นะเพื่อให้ทำธุรกิจประสบความสำเร็จ
ค่ะ
นะครับก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องราวนะข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับก็ไปที่สื่อหนังสือพิมพ์ก่อนไหม
ค่ะ ค่ะ
นะครับฉบับนี้ที่เราบันทึกรายการอาทิตย์นี้
ค่ะ ก็นะคะสำหรับสยามธุรกิจนะคะ
นะครับเป็นไง
ก็พาดหัวใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของแอร์เบอร์ห้าค่ะ
ครับ
นะคะ ที่บอกว่าร้อนรับไฟวิกฤตนะคะ
อือหือ ก็ กำลังแรง
ค่ะ
นะเพราะว่าเมษาใช่ไหม
ใช่ค่ะ วันที่ห้าเมษาใช่ค่ะ
ต้นเดือนเมษาก่อนสงกรานต์ นะครับ
ที่มีข่าวออกมา
โรงไฟฟ้า <laughs> อาจจะมีปัญหาได้
ใช่ค่ะ ค่ะจากทาง
นะมีแก๊สมีก๊าซ
ค่ะ
จากทางพม่าเนี่ยนะต้องปิดซ่อม
ค่ะ ค่ะ
นะกี่วันสิบวันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นะก็ช่วงนั้นก็ช่วยกันประหยัดไฟไฟ
นะคะ ค่ะ
จริงๆแล้วผมว่าเมืองไทยเนี่ยนะฮะเราต้องประหยัดไฟทั้งปี
ค่ะ ไม่ ไม่เฉพาะช่วงนี้นะคะ
ใช่
ค่ะ
ไปเห็นบางที่อ่ะเปิดแอร์โอ้โหจนหนาวเลยไม่เว้นแม้แต่บริษัทเรา
ค่ะ ค่ะ
บางทีก็ต้องรณรงค์เหมือนกันน้องๆรุ่นใหม่ๆเนี่ย นะเปิดแอร์ บางทีโอ้โหเข้าไปดูเปิดเท่าไหร่เนี่ยสิบเก้า
ค่ะ
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
นะจริงๆเราเปิดแอร์ประมาณสักยี่สิบห้า
ค่ะ
ถือว่า
ก็อยู่ในอุณหภูมิที่ใช่ค่ะ
เยอะละ ถ้าจะให้เอาแบบสบายๆเนี่ยยี่สิบหก
พอเหมาะ ค่ะ
นะยี่สิบหกนี่แบบไม่ไม่ร้อนไม่หนาว
ค่ะ
นะอยู่แบบสบายๆแล้วก็มันมันดีต่อสุขภาพด้วยนะ
ค่ะ
นะก็อยากจะรณรงค์อยากจะเรียนท่านผู้ผู้ชม นะว่าช่วยกันนะครับเป็นการประหยัดไฟประหยัดพลังงานนะประหยัดเงินในกระเป๋าตัวเองด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็สุขภาพดีด้วย
ค่ะ
นะถ้าเย็นเกินไปมันก็จะมีผลต่อสุขภาพเหมือนกัน
ค่ะ
ครับผม
เรื่องของข่าวสารนะคะ ในสยามธุรกิจก็ไปติดตามอ่านได้นะคะ
ครับ
เพราะว่า สยามธุรกิจเนี่ยจับประเด็นนี้มานะคะ
ครับ
ถือว่าเป็นประเด็นที่ต่าง
อืม
นะคะ เพราะว่าช่วงที่เขาบอกว่าจะมีวิกฤตเรื่องของไฟฟ้าต่างๆเนี่ยทำให้ยอดขายเรื่องของแอร์เนี่ย
ครับ อ๋อ ครับ
นะคะ เรียกว่าพุ่งทะยานเลยทีเดียวรุ่นประหยัดราคาถูกนี่เปิดศึกเลยค่ายจีนนี่ขอเอี่ยวด้วยค่ะ
ครับ
นะคะ
ก็ขายดิบขายดี
ค่ะ
ช่วงนี้
ค่ะ
<laughs> นะรุ่นประหยัดแล้วก็เบอร์ห้าด้วย
ค่ะ
อ่ะโอเคครับ
ค่ะ รวมถึงมีข่าวในเรื่องของ section ขายตรงด้วย
ขายตรง เป็นเรื่องอะไรครับ
นะคะ เรื่องของ
ที วี ดี
ใช่ค่ะทีวีทีวีไดเรกเนี่ยค่ะ
ทีวี ดี คืออะไร อ๋
นะคะ
ย่อทีวีไดเรก
ค่ะ คู่แข่งโฮมช้อปปิ้งทะลักเลยทีเดียวนะคะ
ครับ ครับตอนแรกเห็นทีวีดีนึกว่าช่องทีวีของคุณกายไพลิน
ก็ยังผูกขาดกันอยู่ อ๋อค่ะ
อันนั้นคือ ไอ เอ็น ที วี
ใช่ค่ะ
ที วี ดีใช่ไหมนะครับเห็นหัวข่าวเป็น
ค่ะ
ที วี ดี อ้าว
ค่ะ
นะมาเป็นข่าวอะไรล่ะเนี่ยอ๋อไทยทีวีไดเรก
ค่ะทีวีไดเรก
ที่ขายเครื่องออกกำลังกาย
ใช่ค่ะ
นะขายแชมพู
ค่ะ
ผมดกอะไรนะนะ
ค่ะ
ครับผมก็
ก็ยังผูกขาดเก้าอี้แชมป์อยู่นะคะรวมถึงมีตารางของการจัดประชุมแนะนำผลิตภัณฑ์และขยายโอกาสทางธุรกิจของบริษัท
อ่ะ ครับ
นีโอไลฟ์ ด้วย
ครับ
นะคะ ก็ไปติดตามอ่านก็ได้ค่ะ
ก็ไปอัปเดตกันได้ นะว่าจังหวัดไหนประชุมวันไหนบ้างเวลาไหนบ้าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับอยากจะศึกษาเรื่องธุรกิจอยากจะศึกษาเรื่องผลิตภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ
อยากจะไป หาข้อมูลผู้แนะนำ
ค่ะ
นะก็ไปที่สาขาครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวของสยามธุรกิจรวมถึงมีเรื่องของผู้ว่าที่ไร้รอยต่อด้วยนะคะ
เอาผู้ว่าใหม่
ค่ะ ผู้ว่าใหม่นะคะ
<laughs> แบบคนละพรรคแต่ก็
ค่ะ
เห็นบอกจะไร้รอยต่อเหมือนกัน
ค่ะ
อืมนะก็เพื่อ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 ประชาชนเนาะ
นะคะ ค่ะ
นะครับก็ลองดูกันต่อไป
ค่ะ
นะเพราะยังไงปัญหาในเมืองไทยก็ปัญหาเรื่องพรรคการเมืองก็ยัง ผมว่ามันมันไม่หมดหรอก
ค่ะ
มันก็ยังคารังคาซังกันโต้กันไปโต้กันมาแย้งกันไปแย้งกันมาขัดกันไปขัดกันมา
ค่ะ ค่ะ
อ่าเห็นมีข่าวอยู่เรื่องหนึ่งคุณรสา
ค่ะ ค่ะ
นะที่ประธานรัชนีกับอาจารย์บดินทร์ดุกเข้าไปเที่ยวจังหวัดไหนมา
อ๋อค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะข้างในใช่ค่ะ
นะเมืองสองแคว ตอนแรกผมอ่านก็นึกว่าเป็นจังหวัดพิษณุโลก
ค่ะ
นะอ๋อนู่นเลยจังหวัดสงขลาหาดใหญ่
ใช่ค่ะ สงขลาหาดใหญ่นะคะ
อือฮึ นะครับก็มีอะไรนะ
เดี๋ยว ค่ะ
ข้างข้างหน้านี้ก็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 มีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ซิง กอราซิงกอราเขาอ่านยังไง
อ๋อซิงกอร่า ค่ะ ค่ะ ซิงกอร่า
นะเป็นวัฒนธรรมหลากสี
ค่ะ ค่ะ
นะของเมืองนั้นอ๋อ
ค่ะ
นะครับพวกทาง ประเทศเราทางปากใต้เนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
นะเขาจะมีสีสันนะเนาะ
ค่ะ
นะเหมือนเรือกอและ นะสีสวยนะสีสดงดงามหลายหลากสีอันนี้ก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้วัฒนธรรมหลากสีจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
วัฒนธรรมหลากสีที่เมืองสองน้ำค่ะ
เมืองสองน้ำเมืองสองแคว
ค่ะเมืองสองน้ำ
แล้วเขาเขียนเป็นเมืองสองแควเนี่ยผมก็เอ้ยไปพิษโลกตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เมืองสองน้ำนะคะก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ด้วย
ครับเมืองสองน้ำ อืม
นะคะ
ครับก็เป็นเรื่องราวดีๆ
ค่ะ ก็ ติดตามชมรายการรัฐกับดุกออนทัวร์นะคะทางททบห้าทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ
ครับ ครับ ครับผม
เวลาสามบ่ายสามโมงสี่สิบห้านะคะ
ครับ
รวมถึงรัชนี วี ไอ พี ด้วยนะคะทุกวันพฤหัสบดีบ่ายสองโมงครึ่งนะคะ
ครับ
รายการเสน่ห์สยามนี่ทุกวันอาทิตย์
ครับ
เวลา สิบโมงเช้า สิบโมงยี่สิบห้า
สิบโมงยี่สิบห้า
ค่ะ
ครับ
แล้วก็สยามวาไรตี้นะคะ เป็นรายการเกี่ยวกับน้องๆในโครงการ
นิวสตาร์
New Star
น้องๆวัยรุ่นเยาวชน
ค่ะ
นะก็เป็นการส่งเสริม
ค่ะ
ให้เยาวชนเนี่ยได้มีโอกาส
ค่ะ
นะครับก็สิบ สามหนึ่งศูนย์
ค่ะ
บ่ายโมงสิบนาที
บ่ายโมงสิบนาที
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
ค่ะ
ทุกวันเลย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็เป็นรายการ ที่บริษัท New Life ของเรานะครับแล้วก็หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจเป็นผู้สนับสนุน
ค่ะ
รายการตรงนี้ท่านประธานรัชนีมหานิยมกับอาจารย์บดินทร์ดุก
ค่ะ
นะครับก็รับหน้าที่ไปเป็นพิธีกร
ค่ะ
นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณนสา
ค่ะ
เรามีการจัดอบรมของ New Life นะครับ
ค่ะ
เป็นการอบรมเดิมทีนั้นเรามีการอบรมจิตวิทยาผู้นำองค์กร
ค่ะ
นะครับรุ่นนี้ก็กะว่าจะเป็นรุ่นที่สอง
ค่ะ
นะรุ่นที่หนึ่งเราก็นับเอางานรวมพลคนรัก New Life นะครับเป็นรุ่นที่หนึ่ง
ค่ะ
นะครับปรากฏว่า ก็มาเปลี่ยนแปลงกันมีข้อสรุปกันใหม่
ค่ะ
นะเพราะตอนนี้ผมได้งดการอบรมปฐมนิเทศแต่ละจังหวัดลง
ค่ะ
นะเพราะว่าผมเดินสายไปจังหวัดละสัปดาห์จังหวัดละสัปดาห์
ค่ะ
นะถ้าไปทุกจังหวัดเนี่ยนะครับปัจจุบันเรามีศูนย์ประชุมอยู่เจ็ดสิบศูนย์ประชุมทั่วประเทศ
ค่ะ
ผมต้องเดินสายเจ็ดสิบสัปดาห์
ค่ะ
กี่เดือนละทีเนี้ย โอ้โหปีสองปียังไม่ยังไม่ทั่วประเทศเลยนะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็เลยมาเปลี่ยนแปลงนะแบ่งเป็นโซนใช่ไหมนะโซนหนึ่งก็เอา สามสี่ จังหวัดมารวมกัน
ค่ะ
นะผมก็ไปปฐมนิเทศหนึ่งสัปดาห์ต่อหนึ่งโซน
ค่ะ
นะเราก็แบ่งกันได้ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด โซน นะไปโซนละสัปดาห์ก็ตกอยู่ประมาณ
ค่ะ
สี่ห้า เดือน
ค่ะ
กว่าจะวนกลับมาที่เดิมนะฮะเพราะฉะนั้น การออกไปอบรมให้ความรู้ในการเริ่มต้นธุรกิจกับพี่น้องสมาชิกเนี่ย นะสามสมัครเข้ามาแล้วสามเดือนสี่เดือนห้าเดือน ยังไม่ได้รับการอบรมเนี่ยต้องรอเนี่ยนะ
ค่ะ
มันนานมากเลยนะ
ค่ะ
นะนานมากเลย นะที่นั่นที่สาขาเนี่ยเราก็มีห้องเทรนนิ่ง
ค่ะ
ให้ผู้บริหาร ในพื้นที่ในท้องถิ่นเนี่ยนะได้ไปใช้ห้องเทรนนิ่งของบริษัทเนี่ยในการสอนกันทีละเล็กทีละน้อยไปก่อนแต่มันก็ไม่เพียงพอ
ค่ะ
นะทุกคนก็มุ่งที่จะเข้ามาเรียนที่หลักสูตรปฐมนิเทศ
ค่ะ
นะคือเรียนทีเดียวยาวเหยียดจบเลย
ค่ะ
นะครับ ทีนี้พอศูนย์สาขาเรามากโซนเรามากนะมันก็ต้องรอกัน สี่ห้า เดือน
ค่ะ
ใครสมัครเข้ามาในจังหวัดนั้นเดือนนั้นปั๊บแล้วเจอการอบรมเลยก็โชคดี
ค่ะ
ถ้าสมัครเข้ามาแล้วเขาเพิ่งอบรมไปเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยรออีกสี่เดือน
อืมค่ะนานค่ะ
นานไหม เมื่อมันนานเนี่ยนะครับเราก็เลยมาคิดกันใหม่ว่าเอาอย่างนี้แล้วกันผมหยุดเดินสาย นะแต่ให้สมาชิกใหม่เนี่ยเข้ามาหาผมที่เขาใหญ่
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้น ทุกเดือนเราจะมีการจัดอบรมซึ่งเดิมทีเรียกว่าหลักสูตรจิตวิทยาผู้นำองค์กรเนี่ย
ค่ะ
เราจึงขอเปลี่ยนชื่อมาเป็นหลักสูตรปฐมนิเทศเชิงจิตวิทยา นะเป็นหลักสูตรใหม่นะปฐมนิเทศเชิงจิตวิทยา
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็รุ่นที่ผมไปอบรมมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
จึงกลายเป็นรุ่นที่หนึ่ง
อืมค่ะ
นะครับเป็นรุ่นที่หนึ่งแล้วก็
ค่ะ
ในการอบรมดังกล่าวที่ภูรัญญารีสอร์ทที่เขาใหญ่
ค่ะ
นะครับก็ได้มีการเชิญท่านอาจารย์เชน
ค่ะ
อาจารย์จตุพลนะไปเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษด้วย
ค่ะ
ก็ไปบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นนักขายที่ดี นะบุคลิกภาพของนักขายการเป็นนักขายที่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
จะต้องพัฒนาตัวเองยังไงจะต้องคิดยังไงต้องทำยังไง
ค่ะ
นะเมื่อสำเร็จแล้วจะรักษาความสำเร็จให้ยาวนานนะครับจะต้องมีเทคนิควิธีการจะต้องวางตัวนะครับแบบไหน
ค่ะ
นะท่านก็ไปสอนโอ้สนุกสนาน
ค่ะ
เฮฮา
ค่ะ
นะเพราะอาจารย์ ท่านไปบรรยายที่ไหนเนี่ยนะครับมุกท่านเยอะแยะเลย
ค่ะ
นะครับตลอดนะการบรรยาย
ค่ะ
ก็สร้างความสนุกสนานสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับพี่น้องสมาชิก
ค่ะ
อย่างมากเลยทีเดียว
ค่ะ
นะครับแล้วก็นอกจากนั้นเราก็มีการเล่นเกมเล่นกิจกรรมต่างๆนะครับแล้วก็มีการควบคู่กับการบรรยายให้ความรู้
ค่ะ
นะเกี่ยวกับเทคนิควิธีการทำงานเทคนิควิธีการบริหารการขายเทคนิควิธีการการบริหารองค์กรบริหารทีมงาน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็เรื่องของจรรยาบรรณธุรกิจนี้ก็ขาดไม่ได้
ค่ะ
นะครับก็อบรมกันสองวันหนึ่งคืน
ค่ะ
นะครับที่เขาใหญ่นะอันนี้ก็เป็นรุ่นที่หนึ่งนะฮะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็พออบรมรุ่นที่หนึ่งผ่านไปแล้ว พี่น้องสมาชิกที่สมัครเข้ามาร่วมธุรกิจในช่วงเดือนมีนาคม
ค่ะ
นะครับ สมัครเดือนนี้ นะสมัครเดือนนี้ก็เตรียมตัวเข้าอบรมเดือนหน้า
ค่ะ
นะจะทำให้สมาชิกของเราที่สนใจ อยากจะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจเนี่ยสามารถที่จะมาอบรมได้เดือนต่อเดือนเดือนต่อเดือน นะแต่ต้องมาที่เขาใหญ่
ค่ะ
นะสองวันหนึ่งคืนก็เป็นการเอาสองหลักสูตรเนี่ยมารวมกันเป็นหนึ่ง
ค่ะ
นะแทนที่จะอบรมปฐมนิเทศที่จังหวัดของท่านแล้วมาอบรมจิตวิทยาที่เขาใหญ่อีก
จิตวิทยาอีก ค่ะ
นะก็มาทีเดียวจบเลย
ค่ะ
นะสองอย่างรวมกัน
ค่ะ
นะครับเรียบร้อยเลยตรงนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราว การอบรมใหม่ๆของ
ค่ะ
นีโอไลฟ์ ของเรา
ค่ะ
นะครับ เดือนเมษายน ก็ฝากพี่น้องเตรียมตัวเตรียมใจ นะสำหรับ ผู้ที่สมัครร่วมธุรกิจเดือนนี้
ค่ะ
ก็เตรียมตัวไปอบรมในเดือนหน้านะครับตกอยู่วันที่ประมาณวันที่แปดวันที่เก้าเมษายนนะรู้สึกจะเป็นวันจันทร์กับวันอังคาร
ค่ะ
นะครับก็ก่อนสงกรานต์
ค่ะ
นะครับมาอบรมก่อนแล้วก็กลับไปทำงานทำธุรกิจช่วงสงกรานต์ให้ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
นะเสร็จแล้วก็ หลังจากประสบความสำเร็จแล้วก็จะได้ขึ้นเวทีรับมอบเข็มประจำตำแหน่ง
ค่ะ
นะเดือนต่อเดือนเดือนต่อเดือนกันไปเลย
ค่ะ
นะครับนี่ก็คือการผลักดันการส่งเสริมให้สมาชิกของเราประสบความสำเร็จ
ค่ะ
นะครับเอาละเดี๋ยวช่วงหน้า
ค่ะ
นะครับเรามีเรื่องราวของการทำงานให้สำเร็จใช่ไหม
ค่ะ
นะครับมาต่อจากเมื่อคราวที่แล้ว
มีเรื่องของ ค่ะจรรยาบรรณธุรกิจนะคะ
ครับผม ครับแล้วก็มี
ค่ะ
กิจกรรมนะที่จะนำเสนอที่จะประชาสัมพันธ์อีกหลายเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
บนเส้นทางธุรกิจขายตรงของคนไทยกว่าหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมา เราได้สร้างธุรกิจขายตรงให้เป็นอาชีพอิสระที่มั่นคงแก่ผู้คนทุกระดับอย่างมากมาย เราตระหนักดีว่าการสร้างธุรกิจขายตรงที่ดีและมั่นคงนั้นคือรากฐานสำคัญในการมอบคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับสังคมไทย ด้วยรางวัลแห่งเกียรติยศสาขาสร้างงานสร้างอาชีพและรางวัลคืนชีวิตใหม่ให้สังคมไทยสามปีซ้อน ผมขอขอบคุณพี่น้องทุกๆคนที่ให้ความไว้วางใจในธุรกิจขายตรงของคนไทยได้มุ่งสู่ความสำเร็จเป็นอันดับหนึ่ง วันนี้เราพร้อมขยายธุรกิจเครือข่าย นีโอไลฟ์ ไปสู่อาเซียนด้วยศักยภาพธุรกิจขายตรงของคนไทยอย่างมั่นคงและยั่งยืน คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่ความสำเร็จกับเรา
ก้าวสู่ สิบสอง ปี นีโอไลฟ์ ก้าวไกลสู่สากล
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจเจาะลึกข่าวสารด้านเศรษฐกิจ สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
ในภารกิจประจำวันที่ต้องพบกับลูกค้า ถึงแม้งานจะยุ่งเพียงไหน และเวลาจะมีน้อยเพียงใด รัฐก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยตนเอง เพราะรัฐมั่นใจในผลิตภัณฑ์ Bio Advanced Day Cream ผสมสารสกัดจากทองคำ องุ่น โสม และเห็ดหลินจือ ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส พร้อมรับกับภารกิจใหม่ระหว่างวัน Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาคุยกันต่อค่ะกับรายการเชื่อมั่นนีโอไลฟ์
ครับ
กับท่านประธานใหญ่ดรนพรุตเวชกุลค่ะ
ครับเมื่อกี้ผมลืมอีกนิดนึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับไปอบรมที่เขาใหญ่นอกจากอาจารย์เชน
ค่ะ
นะไปเป็นวิทยากรแล้วนะท่านประธานท่านรองประธานต่างๆเนี่ยนะครับก็ไปร่วมกันเป็นวิทยากรไปร่วมกันเป็นพี่เลี้ยงเป็นประธานกลุ่มนะครับดูแลรุ่นน้องๆเนี่ย
ค่ะ
น้องๆที่มาอบรมนะครับบางทีท่านผู้ชมอาจจะงง